여의대방로 육십구 길 방면 우회전입니다. 이어서 백오십 미터 앞 좌회전입니다. 사 차로를 이용하세요.
nongtee
พี่โคโค่ ดีจ้า
ดีจ้า
ไม่ได้เปิดคลิปด้วยการอยู่บนรถนานเลยนะทุกคนวันนี้เราสองคนนะคะ เนื่องด้วยเห็นว่าอากาศดีๆก็เลยจะไปปิกนิกกันที่สวนกันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้นะจะไปสวนที่แบบชื่อดังมากก็คือเออเขาเรียกว่าอะไร이름뭐야 공원
여의도 한강공원
สวนยออีโดนทุกคนจะอยู่ที่ริมแม่น้ำฮันจะเป็นที่ที่ทุกคนรู้จักกันดีเลยแหละ ก็คือวันนี้จะไปปิกนิกแบบเต็มรูปแบบจะเช่าเต็นท์เช่าเสื่อเช่าหมอนคือนอนอะพร้อมนอนแล้ววันนี้เอาครกมาตำส้มตำกินอีกแล้ว ที่แม่น้ำฮัน ตำส้มตำกินที่ริมแม่น้ำฮันค่ะวันนี้ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับทุกคนก่อนหน้าที่จะไปไทยนะ 우리가 한국 한, 한강에서
응.
솜땀 만들 거야.
오케이.
<laughs> ปกติช่วงเมษานะทุกคนสองข้างทางเนี้ยจะเป็นสีชมพูหมดเลยก็คือจะเป็นช่วงที่แบบดอกเอ่อพอดกดหรือว่าดอกซากุระร่วงนะ ตรงนี้ก็จะแบบสวนเนี่ยจะเป็นสีชมพูแบบสวยมาก เดี๋ยวไว้ตอนเมษาพามาดูกันเด้อ ได้ที่จอดรถด้วย อันนี้อันนี้เสียงจิ้งหรีด จักจั่นหรือจิ้งหรีดว่าร้องสนั่นเหรอนี่จะได้ยินเสียงโคโค่ไหมเนี่ย อันนี้เป็นร้านเช่าเต็นท์นะคะทุกคน น่ารักมาก เขามีพ็อปมีอะไรให้หมดเลยนะโคมฟงโคมไฟดอกไม้ ของลงของเล่น 무거워?
컴백
สมชาย
ครับ
무거워?
นิดหน่อย
เอามึงดูกู อ่ะ โคตรมากค่ะ โคตรหนักค่ะ ไปซื้อน้ำมานะ음료수 사와
โอเค
โคโค่세팅 할 거야 เดี๋ยวโคโค่จะจัดการตรงนี้เอง
โอเคครับ
뭐 뭐 사야 돼
น้ำแข็ง
อ่า
แล้วก็ 등. 야, 음료수?
อ่า
응.
เครื่องดื่ม
끝.
นักคุณเหรอ
어.
อันยอง ระหว่างนี้เดี๋ยวโคโค่มารีวิวนะทุกคนว่าไอเต็นท์ที่เราเช่ามาเนี่ยมันได้อะไรบ้าง ก็หมอนเลยสองอัน หมอนสองอัน อันนี้เสื่อไว้ปูพื้นเอ่อข้างนอกเต็นท์นะ อืม อันนี้เสื่อไว้ปูในเต็นท์ โอ้ แล้วก็อันนี้เป็นผ้าเหมือนปูรองกินอ่ะ มันเป็นผ้าแบบลื่นๆๆๆนะ อืม แล้วก็โต๊ะกินข้าว สีชมพูน่ารักมาก เออโคโค่ถ่ายมือเดียวไม่ถนัดเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวอีก แต่ว่าเป็นอันใหญ่ โต๊ะอันใหญ่ เห็นนะหนักมาก คนเอ้ยหนักหนักหนักไอโก แล้วก็อันนี้เต็นท์อันใหญ่เลยหนึ่งอัน แล้วก็เก้าอี้สองตัวจ้า เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวโคโค่ขอ setting ก่อนนะ แล้วมาเจอกันอีกทีเย้ เรียบร้อยแล้ว เป็นไงสมชายเต้
너무 이뻐.
อีก็
멍.
<laughs> เนี่ยทุกคนเรียบร้อยฐานทัพของเราในวันนี้ เดี๋ยวเรามาจัดการของกินกันดีกว่า อืม นี่นะทุกคนของที่เราเตรียมมาทำอาหารกันวันนี้ เห็นอันนี้คือจะทำเอ่อส้มตำหัวไชเท้า เพราะว่ามะละกอหมดก็เลยใช้หัวไชเท้าแทนนะทุกคนเราเตรียมของมาแบบเนี่ยหน่อไม้เส้นมะเขือเทศ กุ้งกับปลาหมึกด้วย นี่แทบจะเป็นบ้านแล้วอีก็여기는 집이야?
집. <laughs> 여기 이렇게 하는 사람 우리밖에 없어.
อ๋อนาโตดูดิ โอ้ย บรรยากาศแบบวิดวิว มาเริ่มจากทำไอ้นี่ก่อน หัวไชเท้า ไม่เคยกินเลยนะ 이렇게 할 수 있어? 진짜 여기서?
어우, 조심해.
ปอกเปลือกหัวไชเท้าก่อน อะไร
여기서 이렇게 하는 사람이 우리 말고 또 있을까?
<laughs> ไม่น่ามีนะใครที่มาทำอย่างเงี้ยเนี่ย야, 여기서 삼겹살 먹을 수 있어?
아, 삼겹살은 우리 경찰에 잡혀갈 걸?
<laughs> 어, ปวดแขน 힘들어.
ทำอะไรทำอะไรอยู่
สับหัวไชเท้าที่มะละกอนี่คือการสับหัวไช สมชาย 너 무슨 다 먹은 적이 있어?
무쏨땀?
응.
아니, 한 번도 없지. 처음이야. 궁금해.
나도 사이, 어, 인터넷에서 검색했는데
어.
마, 파파야 없으면 다른 거 뭐 어.
아, 파파야 살려고 했는데, 아, 파파야가 없어. 태국 마트에는 로터 이런 데가 맨날 있는데, 파파야.
어
한국 마트에는 없어.
ตอนอยู่ไทยนะมะละกอเหรอจะซื้อตอนไหนอ่ะจะซื้อกี่หัวก็ซื้อไปเถอะพอมาอยู่เกาหลีเท่านั้นแหละมะละกอกลายเป็นสิ่งหายากขึ้นมาทันทีเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเอาเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าหัวไชเท้าที่ที่เราสับไว้นะทุกคนแช่น้ำแข็งไว้ให้มันเย็นให้มันกรอบแล้วก็ให้มันคลายแบบกลิ่นกลิ่นฉุนกลิ่นเผ็ดของมันนะสักสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวค่อยมาใช้มันอันนี้แช่น้ำแข็งกันไว้ก่อน
남캥?
เทน้ำน้ำแข็งชื่อเส้นมันจะได้กรอบด้วยทุกคนทั้งกรอบแล้วก็ลดกลิ่นฝาดเหรออืมเพราะว่าหัวไชเท้ามันฝาดอะแช่ไว้ก่อนอืมจัดจานรอทุกคนเดี๋ยวให้สมชายกินไอ้นี่รอไก่ทอดซื้อไก่ทอดมากินกับส้มตำด้วยไก่ทอดที่ทุกคนไม่น่าจะรู้จักไม่น่าจะเคยเห็น <laughs> แทมแทมแทมอีกแล้ว
쭈
คุ้นๆนะเอ๊ะ이거 먹은 적이 있어?
처음이 야.
เคยกินไหม โอ้나도 처음이야ไม่เคยกินเลยก็เป็นไก่ทอดเคียวชนที่กินไปเมื่อคลิปอีกแล้วคลิปที่แล้วนะทุกคนกินอีกแล้วก็กินรอเวลา먹어 먹어
응.
อืม근데 맛있지?
음.
응.
이 한강 view를 보면서,
โอ้ย
저 현대백화점 보면서,
โอ้ย
저 몬스터 보면서,
ไหน
몬스터.
เรามาจัดจานรอดีกว่าทุกคนวันนี้โคโค่เตรียมเอ่อเส้นขนมจีนมาด้วยฟึบนี่นะแล้วก็โคโค่จะกินหมดไหมไม่รู้แต่ว่าอยากใส่ให้มันดูตุ้มๆไว้ก่อนแล้วก็หน่อไม้หน่อไม้นะหน่อไม้จื้อว้าวแล้วโคโค่กินไก่บ้างเฮ้ยมันไม่กรอบมากแล้วอ่ะอืมโอ้รสชาติแบบอืมอืมอร่อยที่หายเลยอีไก่อันเนี้ยจะบ้าตายกับมันเดี๋ยวเรามาเริ่มตำส้มตำกันทุกคนวันนี้เป็นมันเป็นพริกเวียดนามนะมันจะเผ็ดมากแบบมากอ่ะโคใส่แค่แบบห้าเม็ดพอมันเผ็ดจริงๆ
Okay.
ใครเคยกินพริกพริกเวียดนามจะรู้เลยว่ามันแบบเผ็ดมากเดี๋ยวตามข้างล่างนะ <laughs> เม็ดพริกแบบกระเด็นกระดอนสุดๆ
한강에서 쏨땀 만드는 태국 여자.
<laughs> อันนี้พยายามจะแบบเอาน้ำตาลใส่เข้าไปแล้วแต่ว่ามันมันแข็งมากได้ปลาร้าแม่พิมพ์มาเขาบอกว่าก็อร่อย ว้าว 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 สุดยอดไปเลย
สุดยอด
ต่อไปมะนาวนี่ใส่แบบ จึ้งๆเอ้ย ต่อไปมาถึงขั้นตอนใส่อันนี้ของเราแล้วทุกคนหัวไชเท้าโคโค่ไม่รู้เลยว่าจะอร่อยหรือเปล่าอ่ะ ขอให้อร่อยเถอะเพราะว่าเป็นคนที่เวลาตำส้มตำแล้วจะแบบค่อนข้างคาดหวังมากว่าแบบมันต้องอร่อยเพราะว่าตำอร่อยทุกครั้งอุ้ยหน้าตามันน่ากินนะเนี่ยอร่อยเถอะขอให้อร่อยเถอะถ้าเกิดว่าตำอันนี้แล้วมันอร่อยเหมือนเออมะละกอนะ โคโค่จะ เลิกกินมะละกอเลยเวลามาเกาหลีอ่ะเออเพราะว่ามะละกอแพงมากลูกนึงแบบสองร้อยสามร้อยอย่างเงี้ยแล้วอยู่ไทยซื้อลูกแล้วแบบยี่สิบอ่ะเก็ตป่ะว่ามันแบบ มันทำใจไม่ได้จะใส่กุ้งลงไป ชุบ ชุบใส่หมดดีไหมนะ ชุบ โอเค เอาสิเอาสิ เฮ้ยใครว่าไม่น่ากินน่ากินนะเนี่ย เดี๋ยวเรามากิน ส้มตำกับไก่ทอดแล้วก็พร้อมกับดูวิวแม่น้ำฮันกันไปกันทุกคน มาลองกินส้มตำหัวไชเท้าครั้งแรกกันทุกคน ว้าวเส้นมันดูแบบกรอบกว่าส้มตำปกติอะเส้นกว่ามะละเส้นมะละกออะ อืม เฮ้ย อร่อย
เป็นไง
อร่อยอ๋อ มันจะมีติดแบบขมปลายๆอะ แต่ว่าไม่เขาก็ไม่ไม่ซีเรียสมันกรอบกว่ามะละกอเพราะว่ามันน่าด้วยความที่ปกติหัวไชเท้ามันไม่ได้มีความเหนียวอยู่แล้วเนาะเส้นก็จะกรอบๆแล้วยิ่งเราแช่น้ำแข็งมา เย็นๆกรอบๆมีขมปลายๆนิดเดียว อืม โคตรแซ่บคน กุ้ง ส้มตำกุ้งสดคือ the best จะบ้ากะละมัง อืม
먹자.
อืม 조금 써 조금 써
무 쏨땀. 써? 아, 무, 무가 쓰니까.
음. 많이 저거 찍 먹어야지.
음.
봐봐.
어, 나쁘지 않은데?
아, 진짜.
이게 이름 뭐라고?
나 못 먹어, 이거. 이거 막 같이 먹어야
아, 나 이거 내가 안 좋아하는 거다.
네.
아, 이거, 이거 냄새 진짜 이상해, 이거. 아, 이거 발냄새 같아, 씨.
<laughs> 너마이. Bamboo shoot.
어, 밤부슛 맞지?
음.
와, 이거 진짜 나 싫어해, 이거. 이건 진짜 못 먹어.
어, 맛있 다.
꿍. 꿍. 음.
หมึกนะจ๊ะทุกคน
음.
อื ม อืม 맛있다
아, 맛있다. 진짜 쏨땀처럼 생겼다. 파파야처럼.
อืม
똑같이 생겼는데?
อืม จริง
음! 그러면
ไก่ทอด กับแบบ น้ำส้มตำ อืม กดมาคู่กัน อืม อืม อิ่มไหมสมชาย
음.
โคโค่ก็อิ่ม
음.
เดี๋ยวเราจะเข้าไปนอนหลับพักผ่อนกันแป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวพอแดดร่มลมตกแล้วเราก็จะพาทุกคนไปเอ่อเดินเล่นกันแถวๆนู้นเนาะ
Two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어.
นอนก่อนนอนสักตื่นแล้วค่อยมาถ่ายต่อเนาะ
없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘이 움직여.
ไปสมชายไปเดินเล่น
ไป
อันนี้ชื่อว่าอะไรยอกีรุมบะ
여의도 한강공원.
ยออีโด
한강
ฮันกัง
공원.
คงวอน <laughs> แปลว่า สวนยออีโดริมแม่น้ำฮัน <laughs> อันนี้เป็นแลนด์มาร์กเลยทุกคนไอ้คำว่าไอโซยูข้างหน้าเนี่ย
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ก็
ฝาก
ฝากฝากกดแชร์
กดไลค์ก่อน
กดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ให้ช่อง
น้องตี๋
พี่โคโค่แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันยอง